ตอนนี้ก็คือเหมือนมีปัญหา โพสเฟซแล้วก็ไม่พอแล้วก็แบบ ทำสีหน้าไม่พอใจ อันนี้คือเพื่อนแคปมาให้ดูพวกน้องที่แบบเออมาจากซีซั่นเดียวกัน บอกพี่พลอยโอเคอยู่หรือเปล่าเนี่ยบอกว่าเออไม่ไหวแล้วอยากกลับ เพราะหนูไม่เคย เจออะไรแบบนี้ พูดตรงๆไม่เคยอะไร <laughs> ใช่ อะไรที่ไม่ได้ทำผิดแล้วมัน แล้วมันเหมือนว่าเราผิด งงไหมเราไม่ได้ทำผิดแต่มันกลายเป็นว่า เราผิด แล้วมันก็เลย เออรู้สึกว่า ปัญหานี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันกลับเกิดขึ้น มันอาจจะคิดว่าหนูร้อนตัวก็ได้ แต่ระยะเวลาที่มันโพสต์คือระยะเวลาที่หนูกับมันคุยกันอยู่ หนูก็เลยงงว่า หนูทำอะไรผิด เออ
หนูเป็นคนชอบแชร์ตามเพื่อนสนิทอะค่ะแบบถ้าเกิดเพื่อนแชร์หนูก็แชร์ไม่มีเหตุผลเดี๋ยวสักพักหนูก็ลบแล้วก็อีกอย่างหนูเคยโดนพฤติกรรมแบบนั้นในชีวิตจริงหนูก็เลยแชร์ให้นั่นแหละค่ะ
ตอนแรกหนูไม่คิด หนูเลยกดเข้าไปดูในเฟซ ลบเพื่อน คือหมายความว่าอะไร ใช่ หนูก็เลยบล็อกเลย อันเนี้ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ในเรียลิตี้แล้ว คือจากเรื่องจริงแล้ว ใช่ แต่คือประเด็นตรงที่ว่า หนูไปทำอะไรผิด หนูไปแย่งผู้ชายคนเดียวกับเขาเหรอ เออ หนูไปทำอะไรให้ แย่งคนเดียวกันเหรอ ไม่นี่ ไปยุ่งคนเดียวเหรอเช หนูก็ตัดออกไปเลย เพราะว่าเชเป็นเพื่อนหนู
อืมหนูได้ยินมาว่าเขาเป็นเพื่อนกันแต่หนูก็แอบรู้สึกว่าเขาน่าจะชอบนะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็พูดว่าชอบปะคะหนูจำไม่ได้แต่ว่า หนูไม่ได้สนใจเท่าไหร่
แต่หนูไม่อยากสู้กับคนแบบนี้ไงพี่ มันด้วยความที่หนูก็เข้าใจว่าเขาเป็นแบบนั้นด้วย แล้วก็ด้วยความที่หนูขี้เกียจมาแบบมีปัญหากับใครอ่ะ เออ มัน มันเหนื่อยนะมีปัญหา คือแบบอยู่ด้วยกันน่ะ เราต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวันกับปัญหาแค่เรื่องแค่เนี้ย ตัดได้ก็คือตัดไปเลย
เออช็อตนั้นหนูก็แบบอ่ะเรื่องใหญ่แหละถ้างี้หนูก็เลยคิดว่าเรื่องเนี้ยหนูต้องเคลียร์หนูเลยคิดว่าเรื่องนี้หนูบริสุทธิ์ใจหนูพร้อมเคลียร์แต่หนูขอเคลียร์หน้ากล้อง